ครับต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ
วางที่หัน
แย่แย่เดี๋ยวเทก่อนออกไปเฉย มันเก็บคู่กันมาได้มันสิตีกันมา ต้นใดดกๆนั่น แขนยาวๆดีใส่
เจ้มาลูกเจ้
<laughs> ไอ้ไม่อยากเข้าข้างประตูติ
บ่ ไม่ใส่หรอ
นี่นี่นี่
ไปเร็วๆแล้วสิสุดแถวแล้วสิมาทางนี่
ข้างถูอีหลีแล้ว
นั่นล่ะไปมันต้องมา
ข้างถูอีหลีแล้ว พอแล้วสุดแถวแล้ว ดินตายแท้วันนี้ เก็บอยู่ข้างออกไปก็เพราะธรรมดาไปได้อยู่ เก็บอยู่ข้างประตูใจสิขาดแล้วติ
นั่นนั่นลูกแล้ว
อ้าว
นั่นไหน
ย่านไร
บ่แม่นหยังนี่เกด มันเห็นประตูเก็บเร็วแล้วมันต้องเร่งใส่แล้ว
เหยียบข้อมันบัดนี้
ไปมันที่ไหน
นั่นดิ
จ้าคนอยู่ทางไหน
เมื่อบ้านแล้วย่าน
นี่ตัวแล้วไปตรวจไม่ดิ นอนเฝ้าซื่อๆเรื่องก็บ่ได้เชิงเฝ้าซื่อ
เออ
ยังนี่เมียนไปนอนเฝ้านก
ไปมึงต้องไปครับอันลุงหำไป
เขายังไหมเล่าอัน
<laughs>
อัน พวกเป็นโอ้เขายังไหมปัดก้นค่ะ
มาอยู่ข้างกันกับใหญ่
โอ้ยเจ้าใหญ่ ใหญ่ก็ปัดโดดอยู่
เอออยู่ข้างกันเลย
เจ้านายสิลูกเล่นไป
<laughs>
คอยเตรียม ใจไว้แล้ว
เพราะว่าสองคนไม่เกลียดไม่เกลียดกับประตูนะที่ไปเคียงข้างไอ้
มันสาดอย่างเดียวแต่ว่า
มันเป็นความตื่นตระหนกไหม เห็นไหม มันเป็นความตื่นตระหนก ไก่ไผว่าไก่
ขวนเข้ามาถึง
โอ้ยสมองอย่าเร็วซ้ำ
อย่าลากเงาอย่าลากเงาเอาสั้นๆเอาเร็ว
อย่าเร็วซ้ำ เพื่อนที่รถนักคนไปจอด ถนนกระจอกมากจอดรถเท่านั้น บ้านเรา
อันมือขึ้นนั่นถ้ามากินของยุทงทั่ว
จุ่มนี่จะหกใช่ไหม
วาดนี่อีแม่ข้าจีเขาคนใดขวดเราคนยางเมียเฮียนเมียพ่อไปเมียวะ โอ้ยนี่
เราจะไปกินเงี้ย
บักใต้บ้าน ไป แบบว่าสิขี่กระยานนี่ใต้บัวบัวจักรยานน่ะอันตรายก่อน
ไป เอาไปน้อยจะมันลดลงมา
ก็มันช่วงเราเนี่ยเขาไปส่งเขาอยู่คนเขา
ถ้าข่อยจะหาข่อยมาแต่
ปุ่มนี่ครับนะ
มาแต่ทหาร ที่กับที่เราบ่ได้แง่ตอนที่
มึงอายแล้วเขารุ่นมึง
ไปซะ
<laughs>
ตั้งใจกินแต่ใจแล้วใจข่อยละ
แล้วเตรียมคู่เลยดิไอ้
โอ้ยกูทอนที่นี่
นี่แหละไปแล้ว
ไง
นางดีแล้วมึงภาพช้าออกคลิปนี้ที่กูบอกให้เด้อ
ไม่ได้กับที่เรา
มีไอ้กูทายประทันซื้อดอก
ตัวนั้นจ้า
กูฆ่าหันไปอย่างนี้ล่ะผมจะหันกลับมาเห็นตะกอออกหยอกอยู่กอยุก ปากผิก
กับมือเล่าว่านั่นนั่นเราก็เลยเศร้าเสียเราเลยเศร้า
มือเพิ่นมือเล่าหรอก
มันบวม มันบวมนะ ไปกูพาไปซื้อแนวนวดมือนะซื้อมาแล้วไปเข้าไปหาเอาเขาไปซื้อมาแล้วจ้า กูมักค่ะ แต่ถ้าจะไปหาอย่างดูหมอ เนี่ยฉันเจ้าว่าเจ้าเจ็บมือเจ้าก็ให้บักเตยเขาก็ยืนนั่งสีเขาก็ตายกว่าหนูจริง เออวันนี้ให้พยาซ่านมาต่อตัว พยาซ่านรักกว่า
บรรยากาศการเก็บพริก
เงียบกลับไปหมุนเอายาเนี่ย
อยู่กระจัดกระจายกัน
เป็นบัว
เก็บไปพุ่นน่ะหาเถียง ไปนี่ก่อน โอ้กำลังซีเรียสเดะนี่เงียบเงียบเป็นหยัง
มีไม่ได้ตากแดดไม่ได้
ไปมีหมู่แล้วไป ปะปอง อุ้มนี่นะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ